ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเข สัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อโถปิสักกจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพ เมตตังกโรถะมนุสิยา ปะชายะ ทิวาจะรัตโตจะ หิรันติเยภลิง ตัสมาหิเน รักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชชะคาสักยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตา อมตังวิไคหะ ลัทธามุทธานิพุติง พุชมานา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทะขีโลปทวิงสิโตสิยา จตุพิ วาเตภิอสัมปะกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติ ภุสัปปะมัตตา นะเตภวัง อัฏฐมมาทิยันตี อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยทัตถิกินจิ จตุหะ ปาเยหิจะ วิปมุตโต ชะจาภิฐานานิอภัพโพกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรตีปาปกัง กายเยนะวาจายุทธเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะปฏิชฌะทายะ อภัพพตาทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปะคุมเพยถาผุสิตักเค คิมหานามาเสปฐมัชมิงคิมเห ตถูปมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหะโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณัง นวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวัสมิง เตขีณพีชา อวิรุณหิฉันทา นิพันติธีรายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ